เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างโดยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ชิงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
เป็นทั้งทีวีนะ
วัน
ไทยรัฐทีวีแล้วก็
13 ตุลาฟ้าดับ
INN ด้วย
พ่อนอนหลับลาจากเราไป
นะครับ มีสำนักข่าว INN
น้ำตาลูกท่วมท้นเมืองไทย
บอกว่าตีด่วนมาเลยนะสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
สุดอาลัย พ่อภูมิพล
นะต้องกราบขอบพระคุณ
พ่อเจ้าอยู่หั
นะ บอกงานท่านนายกไพโรจน์เที่ยงธรรม
ว พ่อภูมิพ
จะติดธุระขนาดไหนกระทันหัน
ล ของประชาชน
มี งานช่วงเช้าก็
คนไทยทั้งชา
นะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งร่วมกับชาวตำบลบ้านแก้ง
ติ เราขอตามรอยพ่อ
ในครั้งนี้
ตามเบื้องพระยุคลบา
นะครับ มากครับถ้าคำว่าสวยงามไม่เพียงพอสำหรับหัวใจ
ท จอมกษัตริย์นักปราชญ์ ผู้หยาดเหงื่อรังรถลมดิน
แห่งความจงรักภักดี ครับวันนี้ทั้งทานทั้งบุญเรียบพร้อม และบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ก็คือช่วงที่ ทุกท่านได้ยืนสงบนิ่ง นะ89 วินาที นั่นคือสิ่งที่ท่านได้บุญได้กุศลครั้งยิ่งใหญ่
วัน
ครับขอความ
13 ตุลาฟ้าดับ พ่อนอนหลับลาจากเราไป
ร่วมมือจริงๆนะครับ ครับ
น้ำตาลูกท่วมท้นเมืองไทย
ถาเมฆครึ้ม
สุด้อาลัย พ่อภูมิพล
ก็ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
พ่อเจ้าอยู่หั
นะถ้าภาพจะสวยสดงดงามนี่ต้องเป็นบรรยากาศอย่างนี้
ว พ่อภูมิพ ล ของประชาชน
สว่างที่เพียงพอ
คนไทยทั้งชาติเราขอตามรอยพ่อ ตามเบื้องพระยุคลบาทจอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังลดลงดิน
สื่อมวลชน ทุกท่านกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง
พ่อเจ้าอยู่หั
นะครับตากล้อง
ว พ่อภูมิพ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ล ของประชาช
สระแก้วครับท่านกฤษฎิน
น คนไทยทั้งชา
พระเจ้าแผ่นดิน
ชย์เราขอตามรอยพ่อ
ในราชวงศ์จักรี
ตามเบื้องพระยุคลบา
ก็คือฉลองพระองค์ ที่
ทจอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถลมดิน จอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถลมดิน
ครับส่วนในภาพที่เราเห็นทางทีวี นะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทรงที่พระองค์ทรง นะวันที่ นะสถาปนาเสด็จขึ้น เถลิงถวัลย์ราชสมบัติ นะเป็นพิธีเป็นทางการ นะเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 หลังจากที่ได้รับการสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน
พ่อท่องไปใกล้ไกลทุกถิ่น
นะพ.ศ.
เหยียบพื้นดินทุกตารางนิ้ว
2489 นะนับมาถึงปีนี้ก็
จากยอดดอยยอดภูสูงลิ่ว
70 ปีถึงวันที่ท่าน
ถึงชายเลนชายป่าโกงกา
สวรรคตก็ 3 เดือน เสร็จๆนะครับ
ง
ปฏิปันโนปุคโรบุคลาปฏิสารจิตวัฏปรมัน
นำแนวทางที่คิดไว้ก่อน เข้าไปสอนไปบอกไปสร้าง
ต่อไปนี้
แก้ปัญหา
นะบำเพ็ญกุศล
ให้อย่างถูกทาง
ทอดผ้าไตรบางสุกุล
นำความหวังสู่สังคมไทย
ระโสยธามณิโชติระโสยธา
หนักเท่าใดไม่เคยจะบ่นประชาชนต้องสุขสบายพ่อทุ่มเทพระวรกายแลกด้วยของแผ่นดินโดยธรรม วัน 13 ตุลาฟ้าดำพ่อนอนหลับลาจากเราไป น้ำตาลูกท่วมท้นเมืองไทยสุดอาลัยพ่อภูมิพล พระเจ้าอยู่หัว พ่อภูมิพล ของประชาชน คนไทยทั้งชาติจะขอตามรอยพ่อ ใต้เบื้องพยุคลบาทจอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถลมดิน วัน 13 ฟ้าดับ พ่อนอนหลับลาจากเราไป น้ำตาท่วมเอ่อล้นเมืองไทยสุดอาลัยพ่อภูมิพล พระเจ้าอยู่หัว พ่อภูมิพล ของประชาชน คนไทยทั้งชาติจะขอตามรอยพ่อ ใต้เบื้ องพยุคลบาท จอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถโลมดิน จอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถโลมดิน
จอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อรังรถลมดิน ผู้หยาดเหงื่อรังรถลมดิน วัน13 ตุลาฟ้าดับ พ่อนอนหลับลาจากเราไป น้ำตาลูกท่วมท้นเมืองไทยสุดอาลัยพ่อภูมิพล พ่อเจ้าอยู่หัวพ่อภูมิพล ของประชาชน คนไทยทั้งชาติเราขอตามรอยพ่อ ตามเบื้องพระยุคลบาทจอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถลมดิน พ่อเจ้าอยู่หัวพ่อภูมิพลของประชาชน คนไทยทั้งชาติเราขอตามรอยพ่อ ตามเบื้องพระยุคลบาทจอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อหลังรถลม